สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ อันนี้ก็จะมาดูครับเครื่องผสมน้ำยานะครับ ถังประมาณ200 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นตัวถังจะเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับผม อันนี้สามารถผสมน้ำจิ้มต่างๆได้นะครับมีช่องเปิด ข้างในก็จะเป็นใบพัดนะครับ เป็นสแตนเลส สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม 081 ครับ 634 6561 ครับ แล้วหมุนออกมาทางนี้ครับ ที่เปิดฝา ใช้แรงนิดนึง ขอวางก่อน ภายในก็จะประมาณนี้ครับ นี่ลูกค้าเขาสั่งเป็นพิเศษนะครับเขาจะไปกวนเขากลัวมันไหม้ครับต้องใส่ไม้เสริมครับผม เพื่อให้ไม้ปัดนะครับ นี่สามารถถอดออกได้นะครับ นี่ครับมอเตอร์ที่ครอบเรียบร้อยครับผม จะมีท่อสำหรับ มีใส่ที่ท่อสำหรับใส่ก๊อกนะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับผม 081 ครับ 634 6561 นะครับ หรือที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม เดี๋ยวจะลองเครื่องให้ดูนะครับว่ามันเร็วขนาดไหน น็อตมันหลวมนิดนึงครับ ยังก็จะประมาณนี้นะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม 0816346561 นะครับ หรือว่า Line ID ก็เบอร์โทรเลยครับผม หรือว่า Line ID ก็ YOYOZAKAK นะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้ครับผม เอนะครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ